สวัสดีครั้งครับกับ LINE Rangers ก็เห็น Channel HLKT TV เขาเปิดแล้วเขาได้กบแดงเยอะแล้วก็สักทีแล้วกันนะ <laughs> โอ้โคตรโลภเลย Gacha รอบเดียวนะก็ได้รอบเดียวแหละเนี่ยฮะ จัดไปเลยแล้วกัน ไอดีนี้ก็ยังไม่ได้ตัวใหม่ด้วย ถ้ากบ8ดาวมาเยอะๆก็โอเคครับ โคตรโลภเลย มาก็พร้อมความโลภครับกูจะเอากูจะเอากูต้องได้กูต้องได้ มา จัดไป AK ตกรุ่นแต่ก็8ดาว เซฟภาพได้ไหม เซฟทุกอันเลยเหรอก็ได้นะ โอเค น่านไงกบอุลตร้าครับก็โอเค มาอีกดิ โอ้โห โอ้โหไอเราก็แม่สมาธิกับเกม โอ้กบอุลตร้ามาอีกแล้วว่ะเฮ้ยก็ได้นี่ก็ใช้ได้นะ เอาอีก โอ้โหมันอะไรเนี่ย8181เลย ปิดท้ายด้วย A แคลโคบี้ไม่เซฟแล้วกัน สรุปได้อะไรกบอุลตร้า อะโธ่ เหมือนโดนหลอกว่ะ คือใจอ่ะอยากกบ8แล้วก็ตัวใหม่ไง เฮ้อ เฮ้อ แล้วจะใส่ให้ใครอ่ะกบอุลตร้าเนี่ย ที่อย่างถ้าได้กบ8มาก็อาจจะเป็นชูก็ได้ครับ ยังไงดูแววแล้วยังไงก็ใช้ได้อีกนานนะครับ อ่ะเปิดจบแล้วนะที่เหลือก็เว้นเวอร์ดีกว่าเฮ้ยเปิดเกียร์ต่อดีกว่าอีโวเกียร์กัน มาอีโวเกียร์กันต่อ น่าจะพอมีเวลา ฉลามติดเป็นแล้วใช่ไหม สายเวทอันนี้ก็ต้าน skill เต็มร้อยแล้ว ชูเราอยากได้ต้าน skill เต็มร้อยเหมือนกัน คือยังไงก็ใส่กระเป๋าไปแล้ว ถ้าได้ต้าน skill เต็มเกินร้อยก็เยี่ยม เช็คแป๊บเช็คแป๊บใจเย็น ได้เปิดแน่นอน จดได้หมดเลยครับ ต้องจดครับ แก่แล้วครับจำไม่ได้ครับ แล้วป้าเล่นหลายเกมหลาย ID อย่างเงี้ย แล้วต้องทำอย่างอื่นอีกในชีวิตประจำวันอีก ตายตายตาย ไม่จดจำไม่ได้แน่นอน ตอนเด็กๆก็ไม่คิดจะจดหรอกนะครับ แต่ <laughs> พอโตพอวัยประมาณนี้แล้วมันเกินที่สมองจะรับไหว ขนาดจดยังลืมเลยว่าจดไว้ตรงไหน โอเค ขอย่าไม่ช็อตแล้วกัน อีโวเกียเข้าตรงนี้ ผมก็เตรียมไว้หลายอันแล้วนะ น่าจะได้สัก3ชิ้น เอาวะจากไหนได้กบ8ดาวมาแล้ว น่าจะมีอะไรดีๆบ้าง อย่างละชิ้นแล้วกัน อันนี้อยากได้อะไรวะ คาถาต้านมั้ง หรือไม่ก็เลื่อยก็ได้ครับ อาจจะลองใส่ตัวตีป้อมไปในทีมสักตัวหนึ่ง อ่ะ จัดไป ใจร้อนเลยวันนี้ โอ้โห ได้แต่ไอ้กากเนี่ย ไอ้กากเนี่ย ไอ้กากกากกากเนี่ย น่าเบื่อมากเลย ได้ทุก 20 ปี ธนูครับ โอ้โห ธนูคือเมื่อไหร่ก็ได้อะแถมออฟตามอีก ได้จนเบื่อธนูอะ เลื่อยว่ะ เลื่อยว่ะ เขาว่าอันดับหนึ่ง เลื่อยก็ได้ใช่ป่ะ แส้ แส้ก็บวกพอๆกัน แต่เลื่อยน่าจะตรงสายกว่าครับ 6,100 ถึง 10,700 ก็ได้มา 8,000 ก็โอเคแล้วนะ crit damage ก็กลางๆ crit rate เกือบเต็ม ก็เอาไปแล้วกันครับ เผื่อจะตีป้อมกับเขาบ้าง คือ ID หลักใส่ไปแล้ว ใส่ตัวตีป้อมไปตัวหนึ่ง สบายขึ้น เวลาเราบีบเขาเข้ามุมได้แล้วอะ มันก็ damage ใส่ป้อมไปเลยครับ เพราะถ้าไปยื้ออะ บางทีมันก็ไม่จบสักทีอะนะ เสียเวลา นานด้วยแล้วบางทีมันจะพลิกเกมเอา อ่ะ ต่อไปส่วนกลางครับ ส่วนกลางเรายังหวังโล่อยู่นะ มีอะไรอีกโล่ ถุงมือ อยากได้โล่กับถุงมือ รองเท้าบ้างก็ได้ แค่นี้เองเหรอ และอะไรตีป้อมวะ แป๊บแป๊บ ขนาดจดไว้แล้วนะ เกราะป่ะโค้ด ใช่เสื้อโค้ดครับตีป้อม มันจะใจร้อนนะ อ่ะปะ ไม่ได้เช็คเลยเนี่ยแบบมาใจร้อนเห็นเขาเปิดได้แล้วก็อยากได้บ้าง <laughs> แว่นเหรอแว่นมันแค่หลบหลีกไง ไม่เอานะ ไปต่อดีกว่า โอ้ยมาแต่แบบอันที่ไม่อยากได้ทั้งนั้นเลยอะ หลบหลีกได้ 9.2 ไงเขาเรียกว่าอะไรวะหน้ากาก จดว่าหน้ากาก หลบหลีกเกือบเต็มนะ เลือดก็สูงมากเลือดก็เกือบเต็มเกือบสีทองทั้งโอ้เกือบสีทองเลยนะเนี่ย แต่ก็ไม่เอาอะครับ โอ้โหวนมาอันเก่าเลย ถุงมือครับ พอไหมกับถุงมือใช้จริงไหมใช้มีตัวต้องการอยู่เหมือนกัน คือเราจะเอาต้าน skill เกิน100ไงให้กับสายเวท แต่กดเอาเมาส์วางตรงนี้ก่อน <laughs> เดี๋ยวจะกดผิด ต้าน skill 9.8 ถึง 11.9 ครับได้มา 11 ก็ค่อนข้างสูงแล้วกัน แต่ HP ขั้นโหต่ำไปเลยครับต่ำเลยครับ 37,500 ถึง 93,000 อะได้มา 40,000 โหต่ำ Attack Speed กลางๆไม่เอาแล้วกันว่ะต่ำไป อยากได้เลือดเยอะๆครับ จะดีเหรออ่ะสักหน่อยก็ได้ ได้เสื้อโค้ทมาแล้วครับไม่ใช่ดิใช่ป่าวะโค้ท อันนี้เราเรียกว่าอะไรก็โค้ทมากันดีกว่า เสื้อแล้วกันเราจดว่าเสื้อครับเสื้อไว้ให้สายเวทตีป้อมแรงๆครับ เอ้ยตีธรรมดาเพราะมันบวกเวทไง บวกเลือดด้วยบวกเวทด้วยใช้ป่าวะไม่ใช้ไปต่อ จบด้วยรองเท้าครับ <sighs> โคตรโลภเลย ในหมวกอะไรพวกนี้มันเยอะแล้วครับ ต่อไปอะไรดีอันสุดท้าย <sighs> บางทีก็เปิดเอาสนุกแล้วกันนะ สนุกไหมล่ะ แล้วค่อยมานั่งเศร้าทีหลังครับ อันนี้ก็ กระเป๋ากับเข็มขัดหลบ สองอย่างเองเหรอ สร้อยไข่มุกตีป้อมก็ไม่ใช้แล้วพอมีอันนี้แล้วเนี่ยรอใส่ให้สายตีป้อมใส่สักตัวหนึ่งนี่แหละ ไม่ได้เตรียมไว้เลยวะ ไม่มีเลย ไม่มีเดี๋ยวไปเปิดหาเอาอาวุธดีกว่า อ่ะอาวุธได้จะเตรียมไว้เยอะ ไปเลย ดูดิเห็นไหม <laughs> อันที่ไม่อยากได้แบบจงใจออกบ่อยมากเลยอะ มาชิ้นแรกนำตลอดอะต้องเสียบี้ตลอดอะ มุมแมลงสีทองครับ คงต้องจบแล้วครับ สีทองมายังไงก็ต้องเก็บแล้วครับ แต่มูฟมันให้แค่10ว่ะ ใจร้ายจังเลย สูงสุด11ไง ให้มาแค่10แต่อย่างอื่นก็แรงขึ้นแล้วนะ หรืออาจจะมันก็อันนี้ก็เอาไปตีป้อมได้นะ ก็ให้สายเวทใส่แล้วก็ ถึงจะสีทองก็เถอะครับ แต่ รู้สึกไม่มีประโยชน์กับทีมเท่าไหร่เลย ข้ามแล้วกัน ดีป่าวะ เอาปะข้าม โอเคครับ ถูกใจจริงที่ข้ามครับ คาถาติด skill 36 ถึง 65 ครับ ความแรง แรงเวทก็เกือบโอ้แรงเวทเกือบเต็ม 36 ถึง 65 ได้ 57 ก็ค่อนข้างสูงครับ ติด skill 7.3 ถึง 8.9 ได้ 7.5 ครับ เปอร์เซ็นต์ติด skill ค่อนข้างจะต่ำไปหน่อย 76 42 45 เปอร์เซ็นต์ติด skill ส่วนใหญ่ก็ใส่คาถาต้านกันนะ เอาไปก็ได้ครับ <laughs> ดูมั่วๆว่ะ อ่ะล็อตสุดท้ายเอาอะไรดี อยากได้คาถาต้านนะครับ ยังไงก็อยากได้นะ ไป จัดไป มาเลยครับ จบชิ้นเดียวเธอฝีมือ <laughs> คาถาต้าน skill ครับ ดูต้าน skill ก็ แรงตี Magic Attack เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 30-54 ครับ ได้มา 48 ค่อนข้างสูงครับ ต้าน skill 10.5 ถึง 13.5 ก็ 12.5 ก็ค่อนข้างสูงครับ โอเคเลยครับ จบแล้ว 1 ชิ้น ได้เพิ่มอีก 1 ชิ้นแล้ว ได้อีกรอบด้วย เอาคาถาต้านอีกนี่ไหมว่า ส่วนกลางอ่ะ เราอาจจะต้องใส่รองเท้าไปก่อน แต่ผมอยากใส่ถุงมือครับ รองเท้าได้เพียบเลย ของใหม่ใช่ไหมเออ เพราะถุงมือมันจะทำให้สายเวทตีไวขึ้นไง ตอนนี้มันก็สายเวทมันจะตีช้าไงเป็นส่วนใหญ่ โล่ก็ดีนะ ฝั่งไหนดีอะ มาคาถาต้านได้แล้วเฮไปไปเฮไปนะ มาฝั่งนี้บ้าง จัดไป โค้ดใหม่แล้ววะ ไม่เอานะ ไม่ใช้ วนอัดหน้ากากนี่มาบ่อยๆถุงมือใช่ไหมที่เราอยากได้ถูกต้องครับจบเลยดีกว่า จะได้มีบี้ทำอื่นบ้าง จดไปว่า 11.52 ค่าเลยเว้ย ต้าน skill 9.8 ถึง 11.9 โหได้สูงมากเลย 11.5 ครับ Attack Speed ครับ 10.5 ถึง 13.5 ได้ 11.5 ค่อนข้าง ต่ำแล้วกัน ก็พอใช้ได้แต่ HP ก็ต่ำว่ะ <laughs> เอาแล้วเว้ยขี้เกียจหาแล้ว อย่างน้อยสายเวทก็เก่งขึ้นอีกหนึ่งตัวครับ โหมันก็เอาไปก่อนแล้วกัน เลือดน้อยครับ เอาพอแล้ว จบแล้วครับ happy ไหมได้ดู raid boss กี่โมงวะ 18:55 โอเคทันครับ 5 นาที ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดี